มื้อนี้พามาเบิ่งสวนยางของเพื่อนบ้านแปลงข้างๆนะครับ ที่พามาเบิ่งสวนนี้ก็ อ่า อยากให้เห็นนะครับสำหรับคนที่ปลูกยางใหม่เนาะ เพราะว่าคันคนบ่ทันเคยกรีดยางก็สิบ่รู้นะครับว่า อ่า เป็นหยังนะครับ เห็นเป็นต้นยางต้นยางจั่งซี้นะครับ คือโดยรวมแล้วนะครับ ตามจริงคันแบบว่ายางมันสมบูรณ์เนาะ เพิ่นก็สิได้ยางหลายนะครับ แต่ว่าอันนี้แบบว่ายางเบิ่งลักษณะก็คือปลูกแบบว่าบ่ค่อยได้ใส่ใจตอน อ่า เริ่มปลูกใหม่ใหม่นะครับ จาก จากที่เห็นเห็นนะครับ อย่างคือต้นน่ะนะ หลายหลายต้นนะครับ คือยางมีต้นน้อยต้นใหญ่หลายนะครับ ก็บ่งบอกหมายถึงว่าเว อ่า ช่วงที่ปลูกหนึ่งปีถึงห้าปีน่ะ คือเบิ่งแล้วเพิ่นบ่ค่อยใส่ใจนะครับ จากที่สังเกตตั้งแต่เพิ่นเริ่มปลูกนะครับ อันนี้เป็นยาง อ่า น่าสิเป็นยางพันหกร้อยนะครับ บ่ค่อยใส่ใจ แต่บัดนี้เวลากรีดนะครับ เวลากรีดนี่ เพิ่นได้กรีดแล้วนี่ ปริมาณยางน่ะ มันก็บ่ค่อยได้ ได้หลายนะครับ ก็คือจั่งซั้นล่ะครับ ปลูกมานี่มันก็ใหญ่บ่ทันกันนะครับ ด้วยเหตุผลหยังก็บ่รู้ เอามาซาม เอ่อ เอา เอา เอามาสาม หรือว่าเอามาปลูกหลัง อ่า ปีที่สามขึ้นไปแล้วก็บ่รู้ หรือว่าปลูก ปลูกแล้วแต่ว่าบ่ค่อยได้บำรุงดูแลมันก็บ่ใหญ่นะครับ เออ มันก็เลยเฮ็ดให้ต้นน้อยต้นใหญ่มันใหญ่บ่เสมอกัน เว้าง่ายง่ายก็ได้นะครับ บัดเวลากรีดแล้วนะครับ หรือว่า อ่า ต้นอื่นอื่นเนี่ยได้กรีดแล้ว แต่ว่าต้นน้อยน้อยน่ะ คือจั่งซี้ก็บ่ได้เปิดกรีดนะครับ มันก็ยืนกินปุ๋ยซื่อซื่อนะครับ ฉะนั้นก็อยากแนะนำสำหรับคนที่แบบว่ากำลังปลูกใหม่นะครับ หนึ่งปีถึงสามปีนะครับ ก็คือว่าควรนะครับบำรุงใส่ปุ๋ยให้มันต้นเสมอกัน คันเกินปีที่สามไปแล้วก็บ่ต้องเอา อ่า ต้นยาง อ่า มา มาปลูกแซมหรือว่ามาปลูกเพิ่มนะครับ ปล่อยให้มันเป็น อ่า ระยะห่างไปเลยดีกว่านะครับ คือจั่งซี้นี่ คันสมมุติว่าต้นนั้นก็ได้กรีดแล้วเนาะ หลายหลายต้นนี่เพิ่นได้กรีดเบิดแล้วนะครับ แต่ว่ามีอยู่จั่งซี้นะครับ ต้นน้อยต้นใหญ่นี่ อ่า เบิ่งแล้วหลายหลายต้นนี่นะครับ มันบ่ได้เปิดกรีดนะครับ ถึงไปกรีดนะครับ มันก็บ่ค่อยมีน้ำยางนะครับ บางคนก็คันสิเว้าเรื่องรายได้นะครับ เรื่องรายได้เรื่องปริมาณน้ำยางนี่ บางคนว่าของข้อยก็มีอยู่เดะนะครับ อ่า เจ็ดไร่แปดไร่ เออ ก็คือบ่ได้ยางหลายหยังจั่งซี้นะ ก็คือจั่งซี้ล่ะครับ มันสิไปนับแต่จำนวนไร่ นับจำนวนต้นก็บ่ได้ เพราะว่าต้นนี่ก็นับ อ่า ก็นับได้แต่ต้นซื่อ แต่ว่าน้ำยางมันออกบ่หลาย คือต้นยางที่มันสมบูรณ์ มัน อ่า ใหญ่เสมอกันนะครับ เพราะว่าหยังครับ เพราะว่า อ่า เวลา อ่า ต้นยางน่ะ มันใหญ่ข้างๆใหญ่เบิดนี่ ต้นนี้บ่ใหญ่นี่ เวลาไปกรีดน่ะ ว่าง่ายมันสิกลืนนะครับ มันสิกลืนต้นต้นน้อย อ่า ไปกรีดก็บ่ค่อยมีน้ำยาง ว่าง่ายคือเสียเวลา เสียเวลาในการไปกรีดซื่อๆ อ่า ปลูกก็ได้แต่ปลูกแหล้วครับ ได้แต่ยืนต้นซื่อๆนะครับ บัดสิไปกรีดนั้นมันก็บ่มีน้ำยางนะครับ บางคือ บางเทื่อมันก็เฮ็ดให้เสียเวลาซื่อๆเนาะ ฉะนั้นก็คือว่าเวลาเราปลูกนะครับ ปลูกใหม่ๆหนึ่งปีสามปีนี่ ควรดูแลบำรุงใส่ปุ๋ย ดูแลให้มัน อ่า ต้นเสมอกันนะครับ มันจะบ่ บ่มีต้นน้อยต้นใหญ่คือสวน สวนของเพิ่นจั่งซี้นะครับ ก็อันนี้ก็คืออยากให้เห็นสำหรับคนที่ อ่า บ่ บ่เคยได้กรีดยางเลยนะครับ อ่า แบบว่าปลูกตามมีตามเกิด ปลูกแบบอัตภาพไป อ่า สักแต่ว่าปลูกแล้วก็ปลูกไปซื่อๆบ่ได้ อ่า ดูแลเอาใส่ใจ เวลาบัด อ่า ได้ราคานะครับ เวลาราคาดี บัดนี้ก็จั่งหันมาดูแลมันบ่ทันนะครับพี่น้อง เออ มันก็แบบว่าออกคือจั่งซี้ล่ะครับนี่ ของต้นมันน้อยเนาะ ผู้อื่นนี่คือเขาจกเบิดแล้ว แต่ว่าต้นน้อยนี่ เออ มันก็บ่ได้น้ำยาง กรีดก็สักแต่กรีดไปซื่อๆนะครับ ก็เลยอยาก อ่า แนะนำนะครับ อันนี้ก็คือคันคนที่เคยกรีดยางแล้วนะครับ เขาเจ้าก็ อ่า สิรู้อยู่ดอกครับ แต่ว่าสำหรับคนที่บ่ทัน อ่า เคยกรีดยางจักเทื่อนะครับ หรือว่าบ่ทันได้เปิดหน้ายาง ของเจ้าของนี่ก็อาจสิบ่รู้นะครับ ฉะนั้นก็เพื่อบ่ให้ บ่ให้เสียโอกาสนะครับ บ่ให้เสียโอกาส เพราะว่ากาลเวลามันย้อนคืนบ่ได้เด้อพี่น้อง คันสมมุติว่าบัดได้กรีด อ่า อายุยางประมาณเจ็ดแปดปีแล้ว เราไปได้กรีดนี่นะครับ ราคาดีแน่นี่ ไปกรีดนะครับ ปริมาณยางมันก็บ่ได้หลาย เพราะว่ามันมีต้นน้อยนี่ครับ ต้นน้อย ต้นใหญ่หยังจั่งซี้นะ สลับกันไปนี่ จำนวนต้นน่ะหลายก็จริงอยู่นะครับ อ่า จำนวนไร่หลายก็จริงอยู่ แต่ว่า โตที่ให้ต้นที่ให้น้ำยางน่ะ มันบ่หลายนะครับ เออ ส่วนมากก็คือมันสิเป็นต้น คือจั่งซี้ล่ะครับ มันสลับกันไปสลับกันไปนี่ ยืนต้นก็ยืนต้นกินปุ๋ยซื่อๆนะครับ ฉะนั้นก็คือว่า ผมเห็นบางคนนะครับที่เริ่มปลูกยางใหม่น่ะ เออ เอาซื้อเบี้ยยางต้นละร้อยพู้น เอามาสามนะครับ ทั้งที่มันเป็นปีที่สี่ เกือบปีที่ห้าไปแล้วนะ ก็ยังเอามาปลูกอยู่ เว้าง่ายคือบางคนก็บ่รู้นะครับ หรือว่าบางคนก็อยากให้แบบว่า อ่า ตามความคิดนะครับ อยากให้พื้นที่เจ้าของนี่ อ่า บ่มีช่องว่าง อยากให้มันมีต้นยางนี่เต็มเบิดพื้นที่ที่เจ้าของปลูก ย้านเสียพื้นที่เว้าง่ายบางคนก็ได้นะครับ คือบางคนก็ ก็บ่รู้ก็คือคิดไปก่อน เพราะว่าบ่มีประสบการณ์นะครับ ก็เอามาปลูกต้นละร้อยต้นละร้อยนะครับ แต่ว่าบัดเวลาใหญ่ก็คืออย่างที่บอกนี่ล่ะครับ มันบ่ได้กรีดดอกพี่น้อง เวลามันขึ้นมันขึ้นนี่ ตัวนี้มันก็สิกลืน กลืนต้นน้อยนี่ ต้นน้อยก็พอจั่งซี้ล่ะครับ จนพู้นละอายุตอนนี้ ก็น่าสิประมาณ ผมขึ้นมาอยู่บ้านนี่ก็ เอ่อ ประมาณ สิบกว่าปีแล้วนะครับก็สิใกล้เคียงกับรุ่นของผมอยู่ น่าสิประมาณสิบสองปีน่าน่าสิได้นะครับสำหรับ อ่าอายุยางแปลงนี้ แต่ว่าสภาพต้นยางก็อย่างที่เห็นนั่นแหละครับ เพราะว่า เอ่อเพิ่นบ่ค่อยได้ดูแลใส่ใจ นะครับบ่ค่อยได้ใส่ปุ๋ยบำรุงตอนมันยังน้อยนะครับ บัดเวลาได้กรีดก็คือกรีดก็กรีดนำหมู่คือกันนะครับ แต่ว่าบัดสิ อ่าได้ขายมันก็บ่หลายคือของหมู่ปานใดก็ญ้อนว่าสภาพต้นยางของเจ้าของน่ะมันบ่สมบูรณ์นะครับ ฉะนั้นก็คือว่าเพื่อบ่ให้เสียเวลาสำหรับคนที่ อ่าปลูกยางใหม่นะครับก็ควรดูแลนะครับ ควรดูแลบำรุงตั้งแต่ หนึ่งปีถึงสามเอ่อถึงห้าปีนะครับ ควรบำรุงดูแลให้ต้นมันเสมอกันนะครับ เป็นดีที่สุดมันก็ยากอยู่ดอกครับที่ว่าสิเฮ็ดให้มันเสมอกัน แต่ว่า เราก็พยายามนะครับอ่าเร่งเร่งปุ๋ยต้นที่มันน้อยน้อยมันน้อยน้อยให้มันเสมอกัน หนึ่งถึงสามปีนี่สำคัญเลยนะครับ แต่ว่า อ่าบัดที่สุดแล้วมันก็ใกล้เคียงกัน แต่ว่าให้มันเท่ากันเสมอเบิดน่ะ มันก็สิยากอยู่นะครับ แต่ว่าจากที่ผมสังเกตเบิ่งน่ะการ เร่งปุ๋ยใส่ปุ๋ยให้มันเสมอนี่ก็ไคกว่าเราบ่ดูแลบ่เฮ็ดหยังเลยนะครับ ดีกว่าเราปล่อยไปธรรมชาตินะครับ บางต้นมันใหญ่แล้วเราก็อย่าไปเร่งอย่าไปใส่ปุ๋ยมันหลายแก่นะครับก็ปล่อยปล่อยมันไป เออต้นน้อยเราก็เร่งๆไปจักหน่อยนะครับ อ่า ช่วงหนึ่งถึงถึงสามปีนี่ก็เร่งกันได้อยู่ครับ อ่าประมาณอย่าให้เกินห้าปีนะครับคันเลยห้าปีไปแล้วเฮ็ดจั่งใดมันก็บ่ค่อยใหญ่แล้วครับ มันก็เว้าง่ายคือมันสิโตถูกต้นยางต้นใหญ่น่ะมันกลืนไปเลยนะครับก็อย่างที่สภาพที่เห็นนี่แหละครับ อ่าคันสิเร่งปุ๋ยส่ำใดตอนนี้มันก็บ่ทันกันแล้วนะครับ ไหนๆเราก็ ลงทุนแล้วนะครับ ลงทุน อ่ากับยางไปแล้วก็ให้มัน อ่าได้นะครับ ให้มันได้บัดเวลาได้กรีดนะครับ บ่แม่นว่า อ่าบัดเวลาได้กรีดแล้วมันบ่ให้ ผลตอบแทนที่สมน้ำสมเนื้อกับที่สิ่งที่เราลงทุนไป บางเทื่อมันก็เฮ็ดไปแล้ว มันก็บ่รู้สึกว่าเอ่อ บ่อิ่มนะครับก็เวลาเราขายนี่ผู้อื่นผัดได้เทื่อละหมื่นเทื่อละเจ็ดแปดพันจั่งซี้ของเจ้าของบัดได้เทื่อละสามพันสี่พันหยังจั่งซี้นะครับ ก็ญ้อนว่าต้นยางของเจ้าของน่ะบ่สมบูรณ์นะครับ บ่สมบูรณ์บ่ใหญ่บ่เสมอกันนะครับ อันนี้ก็อยากให้เบิ่งเป็น อ่า บทเรียนนะครับสำหรับคนที่ปลูกยางใหม่นะครับก็ควร อ่าดูแลให้ต้นยางเราน่ะสมบูรณ์ต้นใหญ่ๆเสมอกันนะครับ อ่าคลิปนี้ก็คันมีประโยชน์ก็ฝากกดไลก์กดติดตาม เพื่อเป็นแรงใจในการเฮ็ดคลิปใหม่ๆเด้อขอบคุณหลายๆสวัสดีครับ